หลังจากที่แม่ ได้ลอยกระทงแล้ว เราก็พาแม่ไปนั่งอยู่ดูดนตรีในโดมนะคะ มีหลังคา มีเก้าอี้ ส่วนมากสวเขาก็จะไปนั่งดูกันตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็มีนักร้องรับเชิญ มาร้องเพลงให้ฟังนะคะ ส่วนมากจะเป็นเพลงลูกกรุงมั่งลูกทุ่งมั่งเพลงรำวงก็มี ที่นี่มีหนังกลางแปลงด้วย แล้วร้านค้าเยอะมากๆเลย มีของดี ประจำจังหวัดหรือเรียกว่า ของอะไรนะ โอท็อป และ ของภาคต่างๆมาขาย มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งของกินของใช้เยอะแยะไปหมดนะคะ คราวนี้แก้วก็จะมาเดินชมงานแล้วก็มาลอยกระทงกันนะคะ
สรินะครับหรือว่า ท็อปท็อปนะครับผมผลงานเพลงที่นำมาประกวดในรอบชิงวันนี้
พูดถึงการมาลอยกระทงก็ให้นึกถึงเพลงนี้นะคะ สนุกมาก แต่เราไม่สามารถจะเปิดได้ เพราะอาจจะติดแดงได้ แต่เดี๋ยวจะลองร้องให้ฟังนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะหรือเปล่า เพลงมันสนุกดีค่ะ ลอยกระทงเธอก็คงลอยกับเขา ส่วนตัวเราคงต้องเหงาอยากหดหู่ ลอยกระทงเธอก็คงลอยเป็นคู่ ส่วนตัวไม่มีคู่ลอยในโอ่ง ลอยอยู่โอ่งมันมันคงไม่ไปไหน ลอยน้ำไหลเดี๋ยวก็หายกันพอดี มีสมองลองนั่งคิดกันดูสิ กระทงนี้ซื้อมาตั้งยี่สิบบาท ลอยกระทงลอยที่ไหนไม่สำคัญ มันสำคัญว่าที่ลอยไปกับใคร ลอยคนเดียวมันก็เหงาใจ หันมองใครเขาก็ไปลอยด้วยกัน ลอยกระทงอิจฉาจังคนมีคู่ ได้แต่ดูคนมีคู่เขาลอยกัน คงขอพรให้ความรักนิรันดร์กาล ฉันก็ขอว่าสักวันต้องมีแฟน ลอยกระทงอิจฉาจังคนมีคู่ ได้แต่ดูคนมีคู่เขาลอยกัน คงขอพรให้ความรักนิรันดร์กาล ฉันก็ขอว่าสักวันอยากมีแฟน ลอยกระทงลอยที่ไหนไม่สำคัญ มันสำคัญว่าที่ลอยไปกับใคร ลอยคนเดียวเพียงลำพังต้องเหงาใจ หันมองใครเขาก็ไปลอยด้วยกัน ลอยกระทงอิจฉาจังคนมีคู่ ได้แต่ดูคนมีคู่เขาลอยกัน คงขอพรให้ความรักนิรันดร์กาล ฉันก็ขอว่าสักวันอยากมีแฟน ลอยกระทงเธอก็คงลอยเป็นคู่ ส่วนตัวไม่มีคู่ไม่เป็นไร ไปลอยกับพ่อแม่ก็ได้ ขอให้ตกน้ำตายลอยกระทง โอ้ย อันนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ สุขใจไม่มีคู่ลอยในโอ่ง อันนี้คือเพลง ลอยกระทงในโอ่งนะคะ มันเป็นเพลงที่สนุกเนาะ ที่จริงแก้วมีคู่นะคะ ไปกับคุณสมบัติ ร้องกันสนุกสนุกแต่ร้องไม่เพราะเลย ที่จริงเพลงเขาร้องเพราะมากๆเลย
แล้วท่านจะได้รับอันตรายนะคะ ก็ขอความกรุณาไปใช้ บริเวณท่าน้ำสองท่าที่เราจัดเตรียมไว้
ลอยกระทงลอยที่ไหนไม่สำคัญ มันสำคัญว่าที่ลอยไปกับใคร ลอยคนเดียวเพียงลำพังต้องเหงาใจ หันมองใครเขาก็ไปลอยด้วยกัน ลอยกระทงอิจฉาจังคนมีคู่ ได้แค่ดูคนมีคู่เขาลอยกัน คงขอพรให้ความรักนิรันดร์กาล ฉันก็ขอว่าสักวัน
จะอ่าคล้ายๆอืมบอกยังไง ขาวขาวๆอะลูก อ่าเขาไม่กัดลูกเขาเป็นสัตว์เลี้ยง อ่าไม่กัด อ่าอ่าเห็นไหม
นิ่มไหมคะ นิ่มลื่นๆเหรอลูก
อ่า
จับดู
ลื่น
เห็นไหมพี่เขายังกล้าจับ เอาลองดูดิ เอานิ้วเอานิ้วแตะนิ้วแตะนิ้ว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 บอกว่าแตะนี่
ๆมาลองลองค่อยๆลูบดูก็ได้มันจะได้สร้างความคุ้นเคย
นี่นี่ เอาดูดิอ่านี่ เออนี่ไหมนี่ตรงนี้ตรงพุงมันนี่เด้อจี้พุงจี้พุง เอาอีกไหม จับอีกไหม กลัวอ่ะกลัวถอยมา
เด็กชายภูมิพัฒน์เด่นผิวค่ะขณะนี้น้องมารอผู้ปกครองบริเวณกองอำนวยการแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครองของเด็กชายภูมิพัฒน์เด่นผิวค่ะมารับน้องได้เลยนะคะน้อง
น้อยไม่ไกลจึงเฝ้าฝันเมื่อได้หลับนอน อกเอ๋ยหัวใจร้าวรอนขอลาจรสวงสะท้อนรักจางห่างกัน ตรอมตรมใจนัก เมื่อ สุดที่รักจากฉัน มันเหมือนง่าย ต้อง ลอยไกลมอง
มี ซุ้มของแต่ละภาคให้ถ่ายภาพ มีภาคเหนือ นู้นภาคใต้ ภาคกลางแล้วก็ โซนของภาคเหนือจะมีกระทงสายด้วย นี่เป็นโซนภาคใต้ ไม่เอาแล้วว่าถ่ายภาพนี่พอละ โซนภาคกลางครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนภาคอีสานนะครับ ข้างล่างก็จะมี ค่ะออกร้าน ตรงนู้นก็เป็นเวที โดม
มีที่ให้เก็บภาพเยอะมากขอบอกค่ะ ในโซนแต่ละจังหวัดนะคะ มีภาคเหนือของเราก็จะมีร่มมีกระทงสาย เนาะ ภาคอีสานก็จะมีเหมือนเมื่อกี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้ที่ห้อยๆลงมาสวยดี ภาคกลางก็มีภาคใต้ก็มี แก้วก็เน้นไปภาคเหนือของแก้วแล้วเนาะ ชอบค่ะ แล้วตรงกลางก็จะมีอย่างนี้เลย กระทงใหญ่ให้เข้าไปนั่งได้
นี่อย่างสวยเลย
อยู่ในงานก็จะมองเห็นพระจันทร์อยู่นะคะ แต่ว่า กล้องจับจะไม่ค่อยได้เนาะ ก็จะเห็นประมาณนี้ค่ะ สวยพระจันทร์วันเพ็ญ ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ขอบคุณที่รับชมนะคะ สุขสันต์วันลอยกระทงเด้อ